เมื่อนกกระสาต้องทำภารกิจไปส่งหนูน้อยที่น่ารัก เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้ Slot Movie ขอเสนอเรื่อง Storks บริการนกกระสาเบบีเดลิเวอรี่ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน ก่อนจะไปรับชม วันนี้พี่สล็อตขอเสนอ YouTube Premium ดูอิ่มจุใจไม่มีโฆษณา จ่ายเพียงแค่ ห้าสิบห้า บาทต่อเดือนสำหรับลูกค้าใหม่ รับฟรีไปเลย สิบห้า วัน ดูคลิปได้ต่อเนื่องแม้ปิดหน้าจอ โหลดคลิปไว้ดูตอนไม่ต่อเน็ตได้อีกด้วย แถมใช้เมลตัวเองได้เลย สมัครโคตรง่าย มีแอดมินคอยดูแลตลอดเวลา สนใจแอดไลน์หรือสแกน คิว อาร์โค้ด ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มต้นเลยนะครับ ในอดีตนกกระสามีหน้าที่ส่งเด็กทารกไปตามบ้านต่างๆ ให้มนุษย์ที่ต้องการจะมีลูก แต่มันไม่ง่ายสำหรับพวกนกเลย เพราะเด็กแต่ละคนดื้อๆซนๆกันทั้งนั้น ระวังเรื่องเด็กกันไปแล้ว ก็ต้องมาห่วงเรื่องอันตรายจากอุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นอีก อย่างเช่นเด็กคนนี้ โอ้โหย โชคดีที่ช่วยไว้ได้ทันนะเนี่ย ไม่งั้นคงได้เละไปแล้ว วันเวลาผ่านไปหลายปี บริษัทนกกระสาไม่อยากส่งเด็กอีกต่อไป มันวุ่นวาย มันปวดหัว เลยหันมาทำธุรกิจรับส่งสินค้าที่ให้กำไรสูงแทน ภายใต้บริษัท คอร์เนอร์สโตร์ ดอท คอม บอกเลยว่าที่นี่โคตรใหญ่ มีพัสดุเป็นล้านๆชิ้น และที่นี่จะมีนกหนึ่งตัวมีชื่อว่าจูเนียร์ ทำงานเก่งที่สุด ส่งเร็วตรงเวลาไม่เคยพลาด ทำให้เพื่อนๆต่างชื่นชมความเก่งของเขาอะนะ จากนั้นจูเนียร์ขึ้นมาพบฮันเตอร์หัวหน้าใหญ่ของที่นี่ บอกว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้า บริษัทเขาจะเลื่อนให้ฉันเป็นท่านประธาน ซึ่งแปลว่านายจะได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าด้วย แต่นายรู้ไหมว่าปัญหาของการเป็นหัวหน้าของที่นี่คืออะไร ยายเด็กสาวทิวลิปคนนั้นไง จูเนียร์งง ก็ไม่เห็นว่าเธอจะสร้างปัญหาอะไรเลยนี่ครับ ก็ที่เราเลิกส่งเบบี เพราะเมื่อ สิบแปด ปีก่อนหน้า มีนกกระสาบ้าต้องการเก็บเด็กเอาไว้เอง ทำให้ป้ายประจำตัวของเธอพัง ที่อยู่ถูกทำลาย และไม่สามารถส่งเธอกลับบ้านได้ ตั้งแต่นั้นมาฉันจึงตัดปัญหาเลิกส่งเบบีไปซะเลย ส่วนตอนนี้ทิวลิปอายุครบ สิบแปด ปี หัวหน้าจึงต้องการไล่เธอออกไปจากที่นี่นะ ได้เวลาส่งเธอกลับไปโลกมนุษย์สักที จูเนียร์ก็ยังไม่เข้าใจครับ ว่าทำไมต้องไล่เธอไปด้วย นี่ไง เมื่อไหร่ที่ยายเด็กนั่นพักร้อนหรือว่าลาป่วย กำไรบริษัทของเราจะพุ่งขึ้น และเมื่อไหร่ที่เธอต้องการช่วยเรา กำไรจะตกลงทันที ฮันเตอร์หัวหน้าใหญ่สั่งให้จูเนียร์ไปไล่เธอออกให้ได้ในเช้าวันจันทร์ เขารีบไปหาทิวลิปชวนให้เธอลงมาคุยกันหน่อยสิ ยายหนูตัวป่วนไม่ลงมาแบบธรรมดาซะด้วย เพราะเธอได้สร้างเครื่องไอพ่นที่บินได้เหมือนนก บอกเลยว่างานนี้พังเละเทะไปหมด เฮ้อ เชื่อแล้วแหละว่าทำไมกำไรบริษัทถึงตก จูเนียร์กำลังจะบอกเรื่องลาออกกับยายเด็กสาวตัวป่วน แต่วันนี้ทิวลิปบอกว่าเป็นวันเกิดของเธอเอง เธอจึงคิดว่าที่จะบอกเรื่องสำคัญน่ะ คือจะมาอวยพรวันเกิดเธอใช่เปล่า จูเนียร์อยากจะไล่เธอออกตามคำสั่งของหัวหน้าแต่มันไม่กล้าบอกเพราะว่าสงสารเลยมอบหน้าที่ใหม่ให้เธอซะเลยให้ไปเป็นหัวหน้าแผนกคัดแยกจดหมายในบริษัทส่งเด็กที่ปิดไปแล้วทิวลิปสงสัยว่าเดี๋ยวนี้ยังส่งจดหมายกันอยู่หรอแน่นอนที่นี่มีงานให้เธอทำเยอะแยะเลยล่ะเด็กสาวตัวป่วนดีใจสุดๆแต่ที่ดีใจยิ่งกว่าคงจะเป็นจูเนียร์และกฎของที่นี่คือห้ามออกไปไหนเด็ดขาดพูดจบเจ้านกของเราก็รีบบินหนีทันทีอยู่ไปเดี๋ยวมันสร้างปัญหาให้อีกเฮ้อทิวลิปนั่งรอจดหมายอยู่ทั้งวันแต่มันก็ยังไม่ส่งมาสักทีตัดภาพมาที่เด็กผู้ชายชื่อเนทกำลังเล่นสนุกอยู่บ้านเหงาๆคนเดียวพ่อแม่ไม่สนใจเอาแต่ทำงานทำให้เนทน้อยใจที่พ่อกับแม่ไม่เคยมีเวลาให้เขาเลยถ้าเรามีพี่น้องเหมือนคนอื่นก็คงดีเนทเดินหน้าเศร้ามาที่ชั้นสองของบ้านกะจะมาหาของเล่นแต่ดันไปเจอกระดาษโฆษณาของบริษัทนกกระสาถ้าใครต้องการเด็กทารกมีขั้นตอนง่ายๆแค่เขียนจดหมายไปที่บริษัทคุณก็จะได้รับทารกน้อยพี่เลี้ยงทันทีเนทรู้แบบนั้นรีบเขียนจดหมายโกหกว่าพ่อกับแม่ของเขาอยากได้เด็กทารกมาเล่นเป็นเพื่อนลูกชายที่แสนดีแถมขอคนที่มีทักษะนินจาด้วยนะ ฮ่าฮ่าจากนั้นจดหมายที่เนทเขียนถูกส่งมาถึงแผนกคัดแยกที่ทิวลิปกำลังนั่งรออยู่เลยครับเธอหยิบจดหมายขึ้นมาดูพร้อมกับตื่นเต้นสุดๆและมันต้องถูกส่งต่อไปที่แผนก เอช ไอ ทิวลิปนึกขึ้นได้ว่ามีกฎห้ามออกจากห้องแต่ถ้าเธอไม่ส่งจดหมายเธออาจจะถูกไล่ออกก็ได้ระหว่างนั้นจูเนียร์เห็นเธอกำลังเดินออกจากห้องพอดีเลยรีบมาหาก่อนที่มันจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นนี่ฉันบอกเธอแล้วไงว่าไม่ให้ออกจากห้องทิวลิปขอให้เธอได้ทำงานนี้รับรองว่าฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเลยพูดจบเด็กสาวตัวป่วนจัดการส่งจดหมายเข้าไปในเครื่องสร้างเด็กทารกจูเนียร์แทบช็อกมันสร้างปัญหาอีกแล้วอยากจะบ้าตายเฮ้อเครื่องสร้างเด็กทารกเปิดการทำงานอีกครั้งหลังจากถูกปิดไปสิบแปดปีจูเนียร์หาทางจะหยุดการทำงานแต่ปุ่มปิดเครื่องมันอยู่ลึกซะเหลือเกินและแล้วเจ้านกของเราจัดการหยุดการทำงานได้สำเร็จยอมเสียสละปีกของตัวเองเฮ้อคุ้มไหมเนี่ยทั้งสองคิดว่ามันจบแล้วแต่ไงมีเด็กออกมาส่งเฉยเลยสวยแล้วไงงานนี้จูเนียร์คิดว่าจะทำยังไงดีถ้าฮันเตอร์รู้เรื่องนี้ฉันโดนฆ่าตายแน่ทันใดนั้นเองเจ้านกโทดี้สงสัยว่าทั้งสองกำลังปิดบังอะไรไว้หรือเปล่าทั้งสองกลัวถูกจับได้รีบอุ้มกล่องใส่เด็กวิ่งหนีไปแบบเร็วจีและเอามาซ่อนไว้ในห้องทำงานของทิวลิปจูเนียร์กำลังปวดหัวถ้ามีใครเห็นเขาอยู่กับเด็กทารกการได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าของเขาคงได้จบเห่แน่ๆซึ่งจูเนียร์ไม่ต้องการจะเห็นหน้าเด็กทารกเพราะอาจจะทำให้หลงรักขึ้นมา มันอาจทำลายชีวิตเราได้ เหมือนอย่างที่ทิวลิปเจอนั่นแหละครับ ถึงยังไงก็ยังเหลือเวลาอีกสองวัน ก่อนที่จูเนียร์จะได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้า เขามั่นใจว่ายังไงก็ไปส่งเด็กได้ทันเวลา แต่ลืมคิดไปว่าปีกของตัวเองใช้งานไม่ได้ เฮ้อๆแล้วจะทำยังไงกันดีล่ะ ทันใดนั่นเองจูเนียร์มองเห็นเครื่องบินในห้องทำงานของยายเด็กตัวป่วน เลยคิดว่าจะเอามันไปใช้ส่งเด็ก ทิวลิปบอกว่าเธอสร้างขึ้นมาตั้งหลายปี ฝันว่าอยากจะใช้มันส่งพัสดุให้บริษัทนี่แหละ จูเนียร์รู้ว่านี่ไง โอกาสของเธอที่จะได้ใช้มันสักที ทิวลิปไม่รู้ว่ามันจะบินได้หรือเปล่า แต่พอได้ยินเสียงเด็กร้อง เธอก็นึกถึงตัวเองขึ้นมาทันที และบอกว่าเราจะไปส่งเด็กกัน มันต้องใช้ได้แน่ ทั้งสองออกเดินทางจากบริษัทคอนเนอร์สโตร โดยที่ไม่รู้ว่ามีไอ้นกบ้าตัวที่ทำให้ทิวลิปไม่ได้กลับบ้านแอบซุ่มดูอยู่ กลับมาที่บ้านของเนท พ่อแม่ยังคงวุ่นอยู่กับการทำงานไม่สนใจลูกเหมือนเดิม เขาเลยเอาอุปกรณ์มาสร้างบ้านหลังเล็กๆ ไว้เตรียมต้อนรับน้องชายคนใหม่ที่นกกระสากำลังมาส่ง พ่อเลยเดินตามออกมาดู บอกว่านกกระสาเลิกส่งเด็กไปนานแล้วนะลูก เนทบอกให้พ่อกลับไปทำงานเถอะ ไม่ต้องมาสนใจผมหรอกฮะ ยังไงผมก็จะรอน้องชายคนใหม่เหมือนเดิม ส่วนตอนนี้ทิวลิปกับจูเนียร์กำลังเดินทางกันไปแบบชิลๆสบายๆ เธอถามว่าทำไมคุณถึงอยากเป็นหัวหน้า ถามไปถามมาทะเลาะกันเองเฉย เฮ้อเล่นเอายายหนูตัวป่วนเกือบตาย จูเนียร์บอกว่านี่แหละนี่แหละ ต่อไปอยู่เฉยๆไว้ อย่าถามนั่นถามนี่ อยู่ๆเสียงเด็กทารกร้องไห้ก็ดังขึ้น โวยวายเหมือนอยากจะออกมาจากกล่อง ทิวลิปทนไม่ไหวปีนไปเปิดพัสดุ ทำให้ไม่มีคนขับเครื่องบิน แล้วมันก็เป็นอย่างที่เห็น ยับเลย จูเนียร์โมโห เธอเป็นบ้าไปแล้วหรือไง เด็กแค่ร้องไห้เฉยๆ แต่เธอปล่อยให้เครื่องบินตกเนี่ยนะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาทะเลาะกัน ต้องรีบไปเช็คว่าเด็กยังปลอดภัยอยู่ไหม จูเนียร์รีบเข้าไปเปิดกล่องพัสดุทันที และได้พบความน่ารักของน้องหนูน้อย โชคดีนะที่ยังปลอดภัย วู้ฮู้ย เกือบไปแล้ว จูเนียร์ต้องการไปส่งหนูน้อยคนเดียวครับ ไม่อยากให้ยายเด็กตัวป่วนไปด้วย มีแต่สร้างปัญหา ทุกอย่างเป็นความผิดของเธอทั้งหมด จูเนียร์ออกเดินทางไปคนเดียว อยู่ๆอะไรผ่านหน้าแวบๆวะ อ้าวเฮ้ย มากันเป็นฝูงเลย มาแบบไม่ให้ตั้งตัวด้วย เจ้านกกระสาโดนจับตัวไปที่ถ้ำหมาป่า รวมทั้งทิวลิปก็ถูกจับมาด้วยเช่นกัน แล้วจะหนีกันยังไงล่ะเนี่ย ทั้งสองได้แต่โทษกันไปโทษกันมา ทันใดนั่นเอง ไอ้พวกหมาป่าคาบหนูน้อยตรงมาหาพวกเขา ประกาศบอกกับหมาป่าทุกตัว ว่ามันคือหัวหน้า มันจะเป็นคนกินเจ้านี่ก่อนเอง หมาป่าอีกตัวไม่ยอม ฉันก็จะกินเจ้านี่เหมือนกัน หมาป่าทั้งสองเลยต่อสู้กัน ทำให้หนูน้อยหัวเราะชอบใจ ไอ้พวกหมาป่าเห็นแววตาที่น่ารักของหนูน้อย พวกมันเลยเปลี่ยนใจไม่กินแม่งแล้ว หาอะไรสนุกสนุกทำให้หนูน้อยหัวเราะกันดีกว่า เห็นแล้วมันหลงรักสุดหัวใจ ไอหมาป่าตะโกนบอกกับลูกน้องว่าต่อไปนี้น้องตัวเล็กเป็นพี่น้องกับพวกเราห้ามใครทำร้ายน้องเด็ดขาดแล้วยิ่งทิวลิปกับจูเนียร์เอาหัวชนกันหนูน้อยยิ่งหัวเราะชอบใจสุดๆไอ้พวกหมาป่าเลยสั่งให้ทั้งสองเอาหัวชนกันอีกห้ามหยุดเพราะเสียงหัวเราะของน้องมันทำให้ใจฟูจริงๆพวกหมาป่าปล่อยตัวทั้งสองจะได้ตีกันแรงขึ้นทิวลิปฟาดไม่ยั้งเลยจ้าแม่ยิ่งทำให้หนูน้อยกับพวกหมาป่าชอบใจสุดๆยายเด็กตัวป่วนบอกว่าหาไม้ใหญ่ๆให้หน่อยสิอันนี้มันเล็กไปไม่สะใจพอได้มาปุ๊บทิวลิปจัดการซัดหน้าหมาป่าเข้าไปเต็มๆเสร็จแล้วก็รีบอุ้มหนูน้อยวิ่งข้ามสะพานไม้จูเนียร์จัดการตัดสะพานให้พวกหมาป่าข้ามมาไม่ได้เฮ้อสมน้ำหน้ามันไอ้พวกหมาป่าไม่ยอมแปลงร่างเป็นสะพานหมาป่าขึ้นมาได้เฉยเลยเว้ยเฮ้ยวิ่งสิครับทีนี้จะอยู่ทำไมล่ะฮ่าฮ่าไอ้พวกหมาป่าวิ่งซอยขายิกยิกยิกไล่ตามก้นมาติดๆทิวลิปกับจูเนียร์ตกลงไปในแม่น้ำพอดีรีบหาแผ่นไม้มาทำเป็นเรือทีนี้ก็บืดจ้ำบืดอะบืดจ้ำบืดไอ้พวกหมาป่าแปลงร่างเป็นเรือรีบว่ายตามไปโอ้โหโคตรเจ๋งเลยว่าสุดท้ายยายเด็กตัวป่วนกับจูเนียร์ขึ้นเครื่องบินหนีรอดไปได้สำเร็จไอ้พวกหมาป่าอยากจะลองแปลงเป็นเครื่องบินดูบ้างเฮ้อเละเลยกลับมาที่บ้านของเนทพ่อกับลูกกำลังช่วยกันสร้างบ้านต้อนรับน้องชายคนใหม่อีแม่ถึงกับงงนี่กำลังทำอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวคนเขาจะคิดว่าเราเป็นบ้านะเราต้องบอกกับลูกพ่อไม่อยากบอกให้ลูกไปดูทีวีอีกแล้วนี่แหละเป็นเวลาที่ผมจะได้มีความสุขกับลูกแม่กลัวว่าถ้าเกิดไม่มีเด็กมาส่งหลานจะทำยังไงกันแต่ผมจะหาเวลานี้กับลูกไม่ได้แล้วนะถ้าลูกโตขึ้นเราก็คงแก่กันมากแล้วแม่รู้แบบนั้นตัดสายลูกค้าทิ้งทันทีมาทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันกับครอบครัวดีกว่าส่วนทิวลิปกับจูเนียร์เช็คแล้วยังไงก็ไปส่งทันอยู่ๆหนูน้อยร้องเสียงดังเหมือนอยากจะให้พี่ๆมาเล่นด้วยทั้งสองร้องเพลงสนุกๆให้น้องฟังดูเหมือนน้องจะชอบจูเนียร์มากกว่าทิวลิปนะมันเลยทำให้เขาอยากใช้เวลานี้อยู่กับน้องไปนานๆชวนกันแวะพักค้างคืนกันที่นี่ก่อนดีกว่าทิวลิปสงสัยว่าทำไมคุณต้องแวะพักด้วยอย่ามาสนใจเลยฉันมีเหตุผลส่วนตัวพรุ่งนี้เราต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็ออกไปส่งพัสดุทั้งสองนั่งพักกันให้หายเหนื่อยเดี๋ยวจะทะเลาะกันไปเปล่าๆทิวลิปเปิดใจเรื่องที่เธอสร้างเครื่องบินขึ้นมาความจริงไม่ได้จะเอามาส่งพัสดุหรอกนะฉันแค่อยากสร้างมาตามหาพ่อแม่เท่านั้นเองตอนนกบ้านนั่นพังป้ายของฉันฉันก็ไม่เหลืออะไรเลยยกเว้นเศษป้ายประจำตัวมันอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่ฉันจะตามหาพ่อกับแม่เจอก็ได้จูเนียร์สงสัยว่าทำไมเธอถึงยอมเสียเครื่องบินเพื่อช่วยเด็กคนนี้เวลาอืมถ้าเด็กคนนี้ได้เจอกับครอบครัวของเขามันก็คุ้มอยู่นะโอ้ว้าวฟังแล้วซึ้งจังทุกคนทั้งสองกล่อมให้หนูน้อยนอนหลับไปพร้อมกันโดยที่ไม่รู้เลยว่าเจ้านกโคดี้แอบสะกดรอยตามมาและได้รู้ความจริงว่าทั้งสองแอบไปส่งเด็กด้วยกันมันเลยมาฟ้องฮันเตอร์ทันที และคิดว่าตัวเองคงจะได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าแน่ๆฮันเตอร์รู้แบบนั้นเลยสั่งให้หุบปากเงียบไว้ก่อนเราต้องหาทางหยุดการส่งเด็กคนนั้นให้ทันเวลากลับมาที่ทิวลิปกับจูเนียร์ทั้งสองออกเดินทางกันตั้งแต่เช้ามืดแวะพักก็จะป้อนข้าวน้องไปด้วยแต่น้องไม่ยอมกินพี่ๆเลยต้องเต้นให้ดูก่อนน้องก็ไม่ยอมกินเหมือนเดิมโอ้โหเลี้ยงเด็กไม่ง่ายเหมือนกันนะเนี่ยส่วนเนทกับพ่อแม่ช่วยกันสร้างบ้านให้เป็นสวนสนุกไว้คอยต้อนรับน้องชายคนใหม่ที่นกกระสากำลังบินมาส่งบอกเลยว่าโคตรอลังการเห็นแล้วพี่สล็อตอยากมีบ้างจังเล่นได้ทั้งวันอะแบบนี้เฮ้อส่วนโคดี้กับลูกพี่ได้ทำการเปลี่ยนสถานที่จัดส่งหนูน้อยให้มาส่งที่บริษัทแทนส่วนทิวลิปกับจูเนียร์มาถึงที่ท่าเรือพอดีทันใดนั่นเองไอ้พวกหมาป่าได้โผล่มาเพราะมันมาดักรออยู่ก่อนแล้วมันแปลงร่างเป็นรถตู้ขโมยเด็กไปจากมือของทิวลิปไอหมาป่ากลัวว่าจะขับเร็วเกินไปเลยต้องขับช้าๆเดี๋ยวจะเกิดอันตรายกับน้องพอหันกลับมาอีกทีอ้าวเฮ้ยหายไปเฉยเลยฮ่าฮ่า ทิวลิปขโมยหนูน้อยกลับมาได้สำเร็จรีบวิ่งหนีเข้าไปในโกดังแต่จูเนียร์วิ่งชนกระจกเพราะว่านกไม่สามารถมองเห็นกระจกได้แถมตอนนี้พวกหมาป่าวิ่งตามหลังมาติดๆเราด้วยทิวลิปเลยต้องบอกให้จูเนียร์วิ่งหลบกระจกนี่แกล้งกันหรือเปล่าเนี่ยชนอย่างเดียวเลยกว่าจะหนีมาได้ตายก่อนพอดีเฮ้อสุดท้ายทั้งสองหนีไม่ทันโดนพวกหมาป่าดักไว้ทุกทิศทุกทางมาทั้งหน้าทั้งหลังเลยงานนี้ทันใดนั่นเองไอ้นกบ้าตัวนั้นได้ตามมาเจอตะโกนบอกว่าหนูน้อยคนนั้นคือลูกของฉันทั้งสองโดนนกบ้าตัวนั้นช่วยพาหนีรอดจากฝูงหมาป่าเขาอธิบายให้ฟังว่าฉันรักเธอมากรู้ไหมที่ป้ายของเธอแตกเพราะฉันโดนกลั่นแกล้งฉันใช้เวลาทั้งชีวิตตามหาชิ้นที่หายไปเพื่อที่ฉันจะได้ไปส่งเด็กให้ถึงบ้านแต่ผ่านไปหลายปีฉันก็ยังตามหาชิ้นสุดท้ายไม่เจอซึ่งทิวลิปเป็นคนเก็บไว้นั่นเองครับเธอประกอบมันเข้าด้วยกันแผนที่แสดงถึงบ้านที่ต้องไปส่งเธอเมื่อสิบแปดปีที่แล้วทิวลิปดีใจมากๆที่จะได้กลับบ้านไปเจอพ่อกับแม่จริงๆแต่เธอขอไปส่งหนูน้อยกลับบ้านก่อนแล้วค่อยไปตามหาพ่อกับแม่เช่นกันจูเนียร์บอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวฉันไปส่งเด็กเองก็ได้เขายอมบอกความจริงฉันได้รับคำสั่งมาให้ไล่เธอออกจากบริษัทเข้าใจหรือยังถึงเวลาที่เธอต้องกลับไปหาพ่อแม่ของเธอแบบนี้แหละมันดีที่สุดแล้วทิวลิปเข้าใจอยู่ไปก็สร้างแต่ปัญหาเธอร้องไห้บอกลาหนูน้อยและเดินทางไปตามหาพ่อกับแม่แจสเปอร์มาส่งยายเด็กตัวป่วนถึงหน้าบ้านเธอกำลังจะได้เจอหน้าพ่อกับแม่สักทีทิวลิปเดินเข้าไปหน้าบ้านแต่เธอไม่กล้าได้แต่นึกถึงจูเนียร์กับหนูน้อยเนทได้ยินเสียงกดกริ่งหน้าประตูพ่อแม่ลูกดีใจสุดๆรีบวิ่งมาดูแต่ดันเป็นตำรวจที่มาบอกให้รื้อสวนสนุกออกไปให้หมดมันผิดกฎหมายแม่เลยต้องบอกความจริงกับลูกชายว่านกกระสาเขาไม่มาส่งเด็กหรอกนะแล้วเราจะเหนื่อยไปเพื่ออะไรฮะแม่ ก็เพราะว่าเราจะได้ใช้เวลาสนุกสนุกด้วยกันกับลูก นั่นเป็นสิ่งสำคัญนะ ดูเหมือนสิ่งที่เนทต้องการมันคงไม่เป็นจริง เฮ้อ สงสารเหมือนกันนะทุกคน ส่วนจูเนียร์พาหนูน้อยมาส่งถึงบ้าน แต่โดนฮันเตอร์เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ เขาเลยโดนจับได้คาหนังคาเขา แล้วก็ถูกไล่ออกทันที ฮันเตอร์รับหนูน้อยไปดูแลต่อ โดยจะให้พวกแพนกวินเป็นคนเลี้ยง พอโตขึ้นค่อยส่งไปให้มนุษย์ ทิวลิปตามมาช่วยจูเนียร์ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กอยู่ที่ไหนล่ะ ทั้งสองโทษกันไปโทษกันมาอีกแล้วยายเด็กตัวป่วนจัดการสั่งของมาจาก Corner Store เสร็จแล้วก็เข้าไปแอบข้างใน ยกเลิกการรับของ ปล่อยให้ของตีกลับ และทั้งคู่ก็มาโผล่ที่บริษัท ทิวลิปกับจูเนียร์ปลอมตัวเป็นตุ๊กตาคอนเนอร์ และตามมาขัดขวางไม่ให้พวกแพนกวินเอาตัวหนูน้อยไปเลี้ยง ต่างฝ่ายต่างไม่ยอม มันก็เลยต้องต่อสู้กัน จูเนียร์จัดการในพวกแพนกวินพร้อมกับขโมยหนูน้อยมาได้สำเร็จ ทั้งสองก็ยังไม่วายที่ต้องมาทะเลาะกัน แย่งกันอยากได้เด็กไปเลี้ยง มันก็เลยโดนจับได้ว่าปลอมตัวมา แฮ่ๆ ได้เวลาออกกำลังกายกันอีกแล้ว ฮันเตอร์บอกว่าส่งเด็กมาเดี๋ยวนี้ ทั้งสองไม่ยอม เปิดการทำงานเครื่องสร้างเด็กทารกขึ้นมาอีกครั้ง จดหมายที่ถูกส่งมาจากทั่วโลก เปลี่ยนเป็นหนูน้อยน่ารัก เตรียมพร้อมที่จะถูกส่งไปหาพ่อแม่ ดูเหมือนตอนนี้เครื่องมันจะผลิตเด็กขึ้นมาเยอะเกินไป พวกนกกระสาเลยต้องเข้าไปช่วยดูแลเด็กๆ ฮันเตอร์มาพร้อมกับหุ่นยนต์ทำลายโรงงาน แต่โดนหนูน้อยจัดการจนเดี้ยงไปซะก่อน แถมโรงงานที่สร้างมากับมือต้องพังลงไปด้วย นี่แหละนี่แหละ นิสัยไม่ดีชอบรังแกสัตว์เลยต้องโดนแบบนี้ เฮ้อจูเนียร์กับทิวลิปช่วยหนูน้อยไว้ได้หลายล้านคน และนกกระสาจะทำภารกิจส่งเด็กให้ครอบครัว ที่ไม่เคยได้ลูกที่พวกเขาร้องขอเหมือนเดิม เพราะนี่เป็นหน้าที่ของพวกนกที่ทำแล้วมีความสุขที่สุด ทิวลิปกับจูเนียร์บอกลาหนูน้อย เย่เย่ภารกิจสำเร็จสักที เนทได้น้องชายคนใหม่ตามที่ต้องการ แล้วน้องคนนี้บอกเลยว่าชอบเล่นต่อสู้มากๆ ส่วนทิวลิปได้เจอกับพ่อแม่ที่รอเธอมานานหลายปี พวกเขาพร้อมจะมอบความรักให้เธอเสมอ จบกันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ